ในคุณบารมีธรรมแห่ง คุณแม่ธรรมนาถและก็ ขอน้อม อนุโมทนากับ ดวงจิต แห่งผู้ศรัทธา หนึ่งใน สตรีผู้มีศรัทธาใน พระพุทธศาสนา หัวใจเต้นแรงมากค่ะ <laughs> พลัง แห่ง ผ้า ส่งพลังแรงมาก พยายามที่จะควบคุมตัวเอง ไม่ให้สั่น <laughs> ถือว่าเป็นบุญค่ะ ไม่คิดว่า จะได้มาร่วมงานในวันนั้น ค่ะก็ได้ติดตาม คุณแม่ธรรมนาถและก็ได้ติดตาม อาจารย์โอเล่ในการ สื่อสารเรื่องราวของ การบวชสามเณรีโดยมีคุณเจนนี่ ซึ่งวันนั้น ตื่นมา YouTube เด้งขึ้นมา ที่คุณเจนนี่ไปที่ศรีลังกา ก็เลยได้เปิดดู สองจิตสองใจอยู่ค่ะว่าเอ๊ะจะได้มาหรือเปล่า ผู้ที่เป็น สะพานบุญนำพา ในการเดินทางมาวันนั้นก็คือสามเณรีธรรม สุวจีค่ะ ค่ะ <laughs> น้องอยู่ที่บ้านเชียง ค่ะ น้องอยู่บ้านเชียงแล้วน้อง เดินทางไป กราบ พ่อปู่ศรีสุโธ
ยกมือหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ น้องปุ๊นะคะ ตอนนี้เป็นสามเณรีธรรมสุวจีแล้วค่ะ ไปกราบปู่กับย่าเพื่อที่จะไปบอกกล่าว ว่าน้องจะได้มาบวช แล้วน้องคิดยังไงไม่รู้ค่ำแล้วนะคะวันนั้น ฝนก็จะตก น้องเข้ามาที่สถานที่แล้วก็เข้าไปที่ถ้ำ น้องก็บอกว่าเอ๊ะหลายต่อหลายครั้งแล้วผ่านมาไม่ได้มีโอกาสแวะ แต่วันนี้ทำไม รู้สึกอยากแวะ ก็เลยได้เจอกันค่ะ เจอกันแบบไม่ได้คุยกัน รีบเรียกให้ออกมา เพราะว่าเห็นขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วบอกฝนจะตกแล้ว รีบกลับค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทัน แต่ปรากฏว่า ทั้งฟ้าทั้งลม เหมือนฝนจะตกลงมาภายในไม่ถึง1 นาที แต่กลับไม่ตกค่ะ คุยกันจนถึงทุ่มหนึ่งกับ2 ทุ่ม จึงได้รู้ว่าน้องจะมาบวช ก็เลยบอกคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ทางพุทธศาสนา ไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วด้วย บุญสัมพันธ์ ก็เลยเป็นเหตุให้มายังสองจิตสองใจนะคะ สองจิตสองใจว่าจะมาไหมเพราะว่าห่วง ค่ะนี่แหละค่ะห่วงงานเพราะที่ถ้ำกำลังสร้างค่ะ กำลังสร้าง เสาหลักธรรมเมืองบาดาล ค่ะเสาหลักธรรมเมืองบาดาลศักดิ์สิทธิ์นี้มีตำนานอยู่จริงนะคะ ค่ะ แล้วก็กำลัง อยู่ในขั้นตอนของ การสร้างสิ่งที่สำคัญเราต้องดูงานกับช่าง นั่งชั่งใจจะมาหรือเปล่านะ สรุปว่า คู่แฟนของ น้องปูตอนนั้นที่ยังไม่ได้บวชเป็นสามเณรี ก็เลยทักหากันว่าพี่ครับ พี่เก๋ผมคงจะต้องได้นั่งรถทัวร์ไปแล้วล่ะกับลูกเพราะว่ารถเสีย เอา เราก็กำลังจะโทรหาเขาว่าพี่ไม่รู้พี่จะได้ไปไหม <laughs> ก็เลยเป็นนั้นว่า ยังไม่ได้บอกว่าพี่ไม่รู้พี่จะได้ไปไหมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เอารถพี่เก๋ไปแล้วกัน ก็เลยได้ขับรถมา ก็เลยถือว่าได้เป็นสะพานบุญน้องเป็นสะพานบุญให้เราแล้วเราก็ได้อำนวยความสะดวก ให้น้องเดินทางมาจากคำชะโนดด้วยกัน ก็จึงได้มาร่วมงานในวันนั้น
แล้วทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะ
ที่น้องๆจะได้รับรู้อะไรบ้าง
มันก็มีเหตุ ขออนุญาตเล่าได้ไหมคะ มันอาจจะเป็นเรื่อง อจินไตยเนาะ ขับรถมาถึงที่พัก เข้าเขตสระบุรีไม่รู้ตัวค่ะนอนหลับ หลับแบบลึกมากเลย พอรถจอดที่ที่พักแล้ว ไม่สามารถลืมตาได้ค่ะ มันหนักตามากเลยพยายามที่จะลืมตาแต่ว่า ได้ยินเสียงเขาคุยกันในรถทั้งหมดว่าถึงที่พักแล้ว ก็เลยบอกว่าน้องลงไปเช็คดูห้องพักเนาะ ว่าเขาให้เข้าพักได้ไหม พอน้องลงจากรถไปหมดแล้วก็ค่อยๆตั้งจิต ตั้งสมาธิว่า เรามาถึงสถานที่แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านเทวดาทุกท่านได้ที่ติดตามมาได้อนุโมทนาสาธุ ในบุญกุศลที่มาในวันนั้นด้วย ซึ่งภาพที่ปรากฏในขณะที่หลับแล้วมันลืมตาไม่ได้ เห็นเป็น ผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยมากค่ะ แต่ว่าที่เศียรท่านมีมงกุฎ เป็นมงกุฎโบราณที่เป็นแฉกแฉก สวมอยู่มงกุฎทองคำ แต่เห็นแต่แค่ใบหน้ากับมงกุฎนะคะ ส่วนที่เหลือลงมานี่เป็นแสงสว่างจ้าเหมือนแสงสปอตไลท์สีขาวแต่ไม่ใช่สีนวล เป็นแสงสีขาวนวลเลย ก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร จนทำภารกิจเข้าที่พักเสร็จแล้วเรียกมาร่วมงาน ก็ปรากฏว่าพี่อรุณกับไหมนั่งเนี่ยมีอยู่2ที่แถวที่4ต่อจากคุณแม่ และที่ว่างอ่ะไม่มีใครไปนั่งเลย ก็เลยได้เข้าไปนั่งในพิธี ในส่วนที่ ผู้นาคินีนั่งอยู่ชุดขาว พอนั่งแล้วตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ เลยถามในจิตตัวเองว่า สิ่งที่ท่านมาปรากฏให้เห็นเนี่ย ลูกนี่เป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญา เป็นผู้น้อย มีบังอาจรู้ได้ว่าท่านเป็นใคร ท่านจะสื่อสารสิ่งใด ขอให้บอกแจ้งแก่ลูกด้วย ท่านก็ ตอบมาแค่ว่า เราอยากรู้ว่า ลูกอยากรู้ว่าท่านคือใคร ค่ะ ท่านก็เลยตอบมาว่า และเจ้ามางานใครล่ะ ท่านตอบเท่านี้ค่ะ ก็เลยเกิดอาการปิติ ค่ะ ปิติน้ำตาไหลก็ร่วมงานจนเสร็จ ทีนี้พอเดินทางกลับค่ะคุณแม่ นี่เป็นเหตุแห่งการมาวันนี้แล้วนะคะ พอเดินทางกลับหลังจากที่เสร็จงานแล้ว จิตข้างในมันบอกว่า หนังสือที่กำลังจะเขียน คือเรื่องหนังสือที่จะเขียน ในเรื่องของหัวใจนาคเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของ ที่มาที่ไปของการสร้าง เสาหลักเมืองบาดาลและต่อยอดมาจนถึงสร้างถ้ำแก้วมณีจันทการ ที่อยู่บริเวณปากทางประตูทางเข้าสู่วังนาคินนครคำชะโนด เราวางแผนกันมาเกือบ2 เดือนแล้วเนาะ ค่ะ ซึ่งมีน้อง นามปากกาคัคคนาง ซึ่งไม่ค่อยเปิดเผยตัวเอง ไม่เปิดเผยตัวเองเลยค่ะ แต่ว่า เมื่อได้มาเจอกันแล้วก็เลยบอกว่างานนี้คงจะต้องได้ทำหน้าที่แล้วล่ะ เพื่อสืบสานต่อยอดคำว่าหัวใจของนาค ผู้ดูแลพิทักษ์รักษาพระศาสนาและแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พอนั่งรถไปแล้วท่านบอกว่า ยังไม่สมบูรณ์ลูก ไม่ใช่แต่แค่หัวใจนาค ต้องมีคำว่านาคินีด้วย มันจึงแวบขึ้นมา อ๋อ หรือว่าสิ่งที่ท่านมาปรากฏให้เห็นนี้ คืองานที่เราจะต้องได้มีส่วน เป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆ ในการทำหน้าที่และการสื่อสารและเผยแพร่ออกไป ค่ะ จึงได้โทรหาน้องและทีมงานพี่อรุณทุกคน ประสานงานกับคุณแม่ให้หน่อย อย่างน้อยถ้าเราจะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้ว บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในเรื่องของ สามเณรีหญิงที่เข้ามาบวช เราจะต้องได้กราบเรียนและขออนุญาตท่านให้เป็นกิจจลักษณะ เราต้องทำอะไรให้รอบคอบไม่ให้ใครมา ว่าให้ที่หลังได้ว่า เราฉกฉวยโอกาส ค่ะ เกาะกระแส อะไรต่างๆก็แล้วแต่ละที่ คนจะคิดไปต่างๆนานา จึงเป็นความตั้งใจที่ เดินทางมาในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่อง จะมาขอกราบเรียนปรึกษาคุณแม่ว่าจะ นำเรื่องราวของการ เกิดภิกษุณีขึ้นในพุทธศาสนาในประเทศไทย แล้วก็ การทำกิจกรรม ในการบวชสามเณรี ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจของนาคินีก็คือหญิงผู้เข้าบวชในพระพุทธศาสนาบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ด้วย ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการมาในวันนี้ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ <laughs> ส่วน เรื่องราวของ การทำหน้าที่ ในความเป็น ผู้หนึ่ง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้แล้ว ก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่า เราคือหนึ่งในสายเลือดของท่าน ที่ท่านให้มาเกิดและเพื่อทำหน้าที่ ค่ะ แม่เก๋ทำธุรกิจ มี10 ล้านหมด10 ล้านค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จ เป็น working woman มากเลยนะคะ ค่ะ ทำงานแล้วไม่เคย เล่นการพนัน ไม่หลงไปใน สถานที่อโคจร ไม่เล่นการพนัน ไม่กินเที่ยว ค่ะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วทุ่มเท เป็นคนที่จริงจัง แต่ผลสุดท้ายแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ค่ะ ก็จนต้องได้ ถูกตีกรอบให้เข้ามาเดินในเส้นทางของ ความเชื่อความศรัทธา โดยเฉพาะเรื่องของ นาคของภพภูมินาค แต่เป็นนาคที่ มีหัวใจแห่งการพิทักษ์รักษา สืบสานดูแลต่อยอดพระพุทธศาสนาค่ะ ก็จนมาถึงวันนี้ ได้มีโอกาส ได้มาสร้างสถานที่เล็กๆ บนผืนแผ่นดินเล็กๆ ตรงปากทางเข้า วังนาคีนครคำชะโนด จริงๆแล้วเป็นคนหนองคายค่ะ เป็นคนเกิดที่หนองคาย นามสกุลหน้าหนองคาย เป็นลูกหลาน นักรบ <laughs> เป็นลูกหลานท่านเจ้าเมือง ที่ดูแลปกปักรักษาบ้านเมือง อธิปไตย ปราบกบฏฮ่อ ค่ะ จนได้รับความดีความชอบ ได้รับพระราชทาน นามสกุลณหนองคาย ก็เลยมีเลือดนักรบอยู่ในตัว ค่ะ <laughs> เป็นคนที่ ค่อนข้างทำอะไรแล้วก็ตั้งใจทำ จริงจังบรรลุให้ถึงเป้าหมายแม้ว่าเส้นทางนั้นมันจะ เจอบททดสอบ หนักหน่วง คนที่ทำงานในเรื่องของ ความเชื่อความศรัทธาหรือในเรื่องของ มีบทบาทนะคะคุณแม่มีบทบาทในความเป็นผู้นำ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เส้นทางนั้น ต้องบุกน้ำลุยไฟแล้ว ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ยิ่งเราสร้างบารมีใหญ่บททดสอบยิ่งหนัก ว่าเราจะผ่านได้ไหม ค่ะเรื่องของศรัทธาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่พูดขึ้นมาลอยๆแล้วจะผ่านได้ง่ายๆไม่ว่าจะศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือศรัทธาในสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันนี้แม่เก๋ยืนยันได้ค่ะเพราะว่าแม่เก๋ก็เจอด้วยตัวเองแล้วก็ ยังเป็นผู้ฝึกเหมือนกับทุกๆท่านเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมีประสบการณ์เยอะหน่อยเพราะว่า เป็นคนที่ลงมือทำ ด้วยตัวเอง ค่ะกว่าจะรวบรวม ผู้ที่มีหัวใจเดียวกันแล้วก็ทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ค่ะ คาดว่าสถานที่น่าจะแล้วเสร็จ ในเดือนแม่ เดือนสิงหาค่ะ เป็นอะไรที่ท้าทายมากเลย <laughs> พื้นที่เล็กๆค่ะแต่ว่าใช้กำลังมากเพราะว่าขาดเสาหลัก อาจารย์ถ้าใครเคยได้ยิน เสาหลักเมืองบาดาล ถ้ำวัดไทยพญานาควัดไทย จุดชมบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2550 ค่ะที่ อาจารย์บุญกว้างภักดีปัญญาท่านตายแล้วฟื้น นะคะ ท่านตายแล้วฟื้นจากอุบัติเหตุ แต่ท่านฟื้นกลับมาด้วย นาคดำ พญานาคองค์สีดำ ดึงท่านกลับคืนมา มีสิ่งที่รอเท่าอยู่มีสิ่งที่รอท่านอยู่ เราไปสร้างด้วยกัน ค่ะ นั่นคือ การตายแล้วฟื้นหรือนาคาชุบชีวิตกลับมา ท่านก็เลยได้บวชเรียนค่ะ บวชเรียนในพระพุทธศาสนา ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วก็ ถูกทวงสัญญา ว่าท่านจะต้องทำ ต้องสร้างเสาหลักเมืองบาดาล นำขึ้นมาไว้ที่เมืองมนุษย์ ซึ่งตอนนั้นอำเภอโพนพิสัย เป็นเมืองเก่าแก่ค่ะ เขาเรียกว่าเมืองปากห้วยหลวง ค่ะ เป็นเมืองหน้าด่าน อายุครบ100 ปีพอดีค่ะ ท่านก็เลยนำพาอาจารย์กว้างลงไปที่นาคพิภพ ให้ไปดูเสาหลักเมืองบาดาลและให้จำแล้วเอาขึ้นมาสร้าง จุดตรงนั้นจะเป็นจุดเชื่อมระหว่าง ทั้งสามโลก ในวันออกพรรษา จึงมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งมีที่เดียว ในโลกนี้ก็ว่าได้ เกิดขึ้นที่ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของ ตามตำนานก็คือองค์เจ้าปู่ศรีสุโธ ท่านเป็นผู้สร้าง แม่น้ำนี้ ตามตำนานสงครามแห่งการ แย่งชิงอาหาร นะคะ ระหว่างองค์เจ้าปู่ศรีสุโธและองค์เจ้าปู่สุวรรณนาค ค่ะ จุดนั้นจะเป็นจุดประตูมิติ ที่จะเปิดในวันออกพรรษาให้ทั้งสามโลกได้พบเห็นกัน จึงต้องถูกสร้างสัญลักษณ์ เมืองบาดาลขึ้นมาไว้ที่เมืองมนุษย์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมือง เพราะนาคคือหนึ่งในเทพ ผู้ได้รับ พุทธานุญาตหรืออนุญาต อันนี้ตามลูกพูดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ในการทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนา ซึ่งเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ บันไดนาคที่โบสถ์ ค่ะ ท่านบอก ท่านก็ย้อนถามเราว่าเก๋รู้ไหม ทำไมนาค ถึงได้รับหน้าที่เป็นเทพผู้ดูแลพระศาสนา อันนี้โดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ต้นนะคะ ท่านเป็นรอง ท่านเป็นศิษย์ผู้รองของ หลวงปู่ทุย ค่ะ วัดป่าด่านวิเวก ในสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ท่านมีโอกาสได้ มาถ้ำท่านก็เลยถาม ก็เลยบอกว่า ลูกโง่อยู่ค่ะหลวงปู่ <laughs> ทำข้อเดียวที่นาคได้รับ หน้าที่ในการเป็นเทพผู้ดูแลพระพุทธศาสนาคือสัจจะ ค่ะพญานาคท่านจะถือสัจจะ เป็นที่ตั้ง แล้วเป็นผู้ที่มี หัวใจแห่งความ ภักดี ค่ะ สัจจะกับภักดีจะมาด้วยกัน ค่ะเป็นผู้ที่ถ้าได้รับปากแล้ว เป็นไปตามนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นคือหัวใจของนาค อ๋อเราก็ถึงแจ้ง สัจจะ คือธรรม ที่นาคได้รับหน้าที่ในการเป็นหนึ่งในเทพผู้ดูแลพระศาสนาเป็นองค์ต้นเลยนะคะ ใช่ไหมคะเพิ่งประกาศเมื่อปีไหนนะคะที่ ยกพญานาคขึ้นเป็นอัตลักษณ์ ของประเทศไทย ประเภทสัตว์ในตำนานเนาะเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ ค่ะ นอกจากช้างแล้วก็มีพญานาคใช่ไหมคะ ค่ะ จึงเป็นการยืนยันค่ะ เป็นการยืนยันไม่ว่าจะเป็นหัวใจของนาคหรือหัวใจของนาคินี หายสั่นแล้วค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ขอเวลานิด
ค่ะได้ค่ะ
คิดว่าอาจจะมี
สามเณรีบางรูปอยากจะถามแต่ว่าช่วงถามเนี่ยอาจจะไม่ขอเผยแพร่นะคะ